ลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าเสียงแผ่นไม้ลั่นเอียดเมื่อไลยาก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนหลุมศพ กลิ่นอับของบ้านที่ไม่มีใครอยู่ปะปนกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ยังหลงเหลืออยู่ในอากาศ ไฟห้องโถงกระพริบกระพริบเหมือนกำลังลังเลจะดับ ภาพในกรอบรูปหน้าห้องรับแขกยังคงเหมือนเดิม ใบหน้าของเขามหาเศรษฐีรัฐยิ้มอยู่ในกรอบทอง รอยยิ้มแบบนั้นเคยทำให้เธอหลงเชื่อว่าเขารัก เธอจำได้ว่าเคยนั่งตรงโซฟานั้นมือเขาวางบนตักเธอเบาๆเสียงของเขาอ่อนโยนจนเกือบลืมว่าหัวใจเธอแตกเป็นเสี่ยง แต่ในห้องใต้ดินของคฤหาสน์นี้ ที่ไม่มีใครกล้าเข้า เธอเคยถูกขังไว้ มือถูกล่ามด้วยโซ่เหล็กรอยเลือดยังซึมอยู่ตามผนัง กลิ่นสนิมในคอทำให้เธออยากอาเจียนทุกครั้งที่หายใจ แสงจากไฟฉายที่เธอถือสั่นไหวไปทั่วห้อง แล้วเธอก็เห็นมัน รอยนิ้วมือของเธอบนกำแพงหิน รอยที่เธอฝากไว้ในคืนสุดท้ายก่อนตาย ขณะเขายืนมองโดยไม่แม้แต่จะกระพริบตา ขณะเธอร้องขอชีวิต ทุกเสียงในหัวกลับมา เสียงหัวเราะของเขา เสียงล็อกประตูอย่างเย็นชา และเสียงหัวใจเธอที่เต้นช้าลงช้าลงจนเงียบสนิท ตอนนี้เธอยืนอยู่ในบ้านหลังเดิม แต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ฝุ่นที่ลอยในแสงไฟเหมือนกลีบเถ้ากระดูก แล้วเสียงฝีเท้าดังมาจากบันไดด้านบน ช้า หนัก เธอหันหน้าไปมอง ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีเทาเดินลงมา ธีรัตน์ชายผู้ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นเธออีก เขาชะงัก ดวงตาเขาเบิกกว้าง เธอยิ้ม ริมฝีปากซีดขาวเผยรอยยิ้มที่เขาจำได้ขึ้นใจ เสียงเธอเบาราบเรียบแต่เฉือนลึก จำฉันได้ไหม มือของเธอชูขึ้นเงาของแหวนบนนิ้วกลางสะท้อนกับไฟ แหวนที่เขาเคยบอกว่าให้เป็นของแทนหัวใจ เขาถอยหลัง แต่ขาเขาเหมือนกลายเป็นหิน รอบๆเริ่มมืดลง เหมือนความจริงกำลังบีบรัดรอบลำคอเขา เธอก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว ทุกอย่างเงียบงัน แม้แต่ลมหายใจของบ้านก็หยุด เธอพูดอีกครั้งคราวนี้เสียงเข้มขึ้น ฉันกลับมาเพื่อให้เธอรู้ว่าความตายไม่ใช่จุดจบ มือของไลยาเอื้อมไปข้างหน้า ธีรัชงะใบหน้าเขาซีดเผือดเหมือนเลือดไหลออกหมด ดวงตาเขาสั่นไหวเหมือนกำลังจมในภาพฝันร้าย แต่เธอยังเดินเข้าไปทีละก้าว เสียงฝีเท้าเธอเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ผนังบ้านเริ่มส่งเสียงแตกเบาๆ หลอดไฟกระพริบแรงขึ้น ภาพในกรอบเริ่มหล่นจากผนังทีละภาพ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนยอมจำนนต่อการกลับมาของเธอ ธีระทรุดลงนั่งมือกุมหัวใจแน่น เธอตายไปแล้วฉันเห็นกับตา ไลยาไม่ตอบ เธอเพียงยื่นแหวนในมือไปให้เขาดูใกล้ๆ รอยเลือดเก่าที่แห้งกรังยังติดอยู่ตรงขอบเพชร ธีรัตเบิกตากว้างอีกครั้งเสียงในลำคอเขาขาดห้วง ฉันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ คำพูดนั้น เหมือนมีดที่แทงย้อนกลับมาหาเขาเอง ไลยายืนมองเขานิ่งๆ ลมหายใจเธอไม่สะท้อนเป็นไอ ร่างเธอเย็นเฉียบเกินจะเป็นคนที่ยังมีชีวิต เงาของเธอยาวออกไปตามแสงไฟที่สั่นระริก เงานั้นไม่ซ้อนกับตัวเธออย่างที่ควรจะเป็น เสียงกระจกแตกร้าวดังขึ้นจากด้านในบ้าน ประตูห้องใต้ดินเปิดเองช้าๆ อากาศเย็นเยียบพุ่งทะลุขึ้นมาราวกับถูกปล่อยจากนรก ธีรัตมองไปที่ประตูนั้น ขาเขาสั่น เขารู้ดีว่าข้างล่างมีอะไรซ่อนอยู่ เสียงโซ่ขูดกับพื้นดังแว่วแวว เหมือนมีบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ตรงนั้น ไลยาหันหน้าไปมองประตูที่เปิดอ้า เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจน ถึงเวลาที่เธอจะได้สัมผัสในสิ่งที่ฉันเคยรู้สึก เธอชี้ไปยังความมืดมิดในห้องใต้ดิน แล้วแสงไฟทั้งหมดก็ดับลงทันที ความมืดกลืนทุกอย่างรอบตัว มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของธีรัตที่ดังสะท้อนในอากาศ เขาคลำหาทางถอยหลังมือสั่นเทาแต่เจอโต๊ะไม้ แต่ก่อนที่เขาจะก้าวหนี เสียงฝีเท้าเปลือยก็ดังขึ้นจากพื้นไม้ กึก กึก ช้า หนักแน่น เหมือนร่างหนึ่งที่ไม่ใช่คนอีกต่อไป ธีรัตพยายามเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือ แสงจากหน้าจอเล็กส่องไปเจอเธอไลยา ใบหน้าเธอขาวซีดดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปนความแค้น เลือดไหลออกจากมุมปากอย่างเงียบงัน แต่ไม่มีแผล ไม่มีบาดเจ็บ เพราะเธอตายไปแล้ว ธีรัชซื่นมือเขาแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เขาร้องขอ เสียงแหบแห้งจนแทบฟังไม่ออก อย่าทำ ฉันยอมแล้วขอโทษ ไลยาโน้มตัวลงมาใกล้ใบหน้าเธออยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่เซนติเมตร ลมหายใจเย็นจัดของเธอแตะที่แก้มเขา เธอกระซิบ คำขอโทษไม่ลบได้ว่าเธอฆ่าฉัน และเธอก็วางมือลงมานอกเขา ทันใดนั้น หัวใจของธีรัตก็เต้นแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้น ก่อนจะหยุดลงในเสี้ยววินาที ร่างเขาทรุดลงแน่นิ่งดวงตาเบิกกว้าง เธอมองเขาเงียบๆ ในเงามืดที่ล้อมรอบ เสียงโซ่จากห้องใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงลาก แต่เป็นเสียงต้อนรับ ประตูใต้ดินค่อยๆปิดลงเอง เสียงกลอนล็อกแน่นหนาดังตามมา และในบ้านหลังนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงอีกเลย เงียบ แม้แต่เสียงลมก็หยุด บ้านทั้งหลังเหมือนหยุดหายใจ แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างสูงเพียงพอให้เห็นเงาร่างของไลยาที่ยังคงยืนอยู่ เธอก้มลงมองร่างไร้ชีวิตของธีรัตที่นอนแน่นิ่งบนพื้น ดวงตาเขายังค้างอยู่ในความกลัวขั้นสุด มือยังยื่นออกมาราวกับกำลังขอความเมตตาครั้งสุดท้าย แต่ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครช่วย เพราะที่นี่ไม่มีใครอีกแล้ว เธอเงยหน้าขึ้นมองเพดานสูงของคฤหาสน์ ฝุ่นลอยในแสงสลัวเหมือนเกล็ดความทรงจำ ความทรงจำที่เธอเคยถูกหลอก ถูกทรมาน ถูกทิ้งให้ตายอย่างไร้ศักดิ์ศรี ร่างของเธอหายไปจากโลก แต่จิตใจกลับจมอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหน แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากชั้นบน เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง เบา แผ่ว แต่ชัดเจน ไลยาหันขวับดวงตาเบิกกว้าง เสียงนั้นคือเสียงของเธอเองในวัยเด็ก เสียงที่เธอจำได้ขึ้นใจ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เธอเริ่มก้าวขึ้นบันได ทีละขั้น เสียงหัวเราะนั้นนำทางเธอไป บันไดไม้ส่งเสียงลั่นเหมือนกำลังจะพังลงทุกครั้งที่เธอเหยียบ กลิ่นของไม้เก่าผสมกลิ่นน้ำตาเก่าๆลอยอวนอยู่ในอากาศ เธอไปหยุดอยู่หน้าห้องห้องหนึ่ง ประตูถูกปิดสนิท แต่เธอจำได้ดี นี่คือห้องที่เธอเคยถูกขังไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เสียงในห้องยังคงดังอยู่ หัวเราะเบา เบา เธอยกมือขึ้นแตะลูกบิด มือเย็นเฉียบของเธอสั่นเล็กน้อย แล้วเธอก็เปิดประตูออก ภายในห้อง มีกระจกบานหนึ่ง ตรงกลางห้อง ไม่มีเงา แต่ภาพที่สะท้อนในกระจกคือร่างของไลยาเองในวัย10 ขวบ เด็กหญิงคนนั้นนั่งขดตัวอยู่บนพื้นร้องไห้เงียบๆไลยาในปัจจุบันเดินเข้าไปใกล้กระจก มองเข้าไปในตาของตัวเองในอดีต และพูดเพียงเบาๆ ว่า ถึงเวลาแล้วเธอปลอดภัยแล้ว เด็กหญิงในกระจกเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาบวมช้ำเต็มไปด้วยรอยน้ำตาและความเจ็บปวดสะสม แต่เมื่อได้ยินคำพูดนั้น สีหน้าเธอเปลี่ยนไป จากความหวาดกลัวกลายเป็นความสงบ เด็กหญิงคนนั้นค่อยๆลุกขึ้น เสียงโซ่ที่เคยล่ามเธอไว้ไม่มีอีกแล้ว เธอก้าวเข้ามาใกล้ขอบกระจก วางมือเล็กๆลงตรงกับมือของไลยา ฝ่ามือทั้งสองสัมผัสกันผ่านผิวกระจก แต่ไม่เย็นไม่เจ็บไม่กลัว มีเพียงความเข้าใจและการให้อภัย แล้วภาพในกระจกก็เริ่มสลาย ค่อยๆจางลงเหมือนหมอกยามเช้าโดนแสงแดด เด็กหญิงในกระจกยิ้มครั้งสุดท้ายก่อนร่างเธอเลือนหายไปในแสงสีทองที่ค่อยๆสว่างขึ้น กระจกแตกเป็นเสียงเล็กๆ กระจกไม่ได้พังเพราะแรง แต่เหมือนภารกิจของมันจบลง ไลยาถอยหลังมา ห้องเงียบสนิท ไร้เสียงหัวเราะ ไร้เสียงร้องไห้ ไร้ความทรงจำที่ตามหลอกหลอน เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าเบาสบาย เหมือนปลดปล่อยพันธนาการที่มองไม่เห็นมาทั้งชีวิต เธอมองไปรอบห้อง ผนังที่เคยอึดอัดเหมือนจะบีบเธอตายบัดนี้กลับกว้างขึ้น อากาศสดชื่นขึ้นแม้ไม่มีหน้าต่างสักบาน เธอก้าวออกจากห้องเดินลงบันไดช้าๆ ในบ้านที่เคยเป็นสุสานแห่งอดีต ตอนนี้เหลือเพียงเธอ ร่างของธีรัตน์ยังคงอยู่ตรงนั้น แต่มันไม่มีอำนาจอะไรเหนือเธออีกแล้ว เธอก้าวข้ามเขาไปอย่างสง่างาม เปิดประตูหน้า แสงอาทิตย์ส่องทะลุเข้ามา แสงที่ไม่เคยมีอยู่ในชีวิตของเธอมาก่อน ใบหน้าของเธอสว่าง ไม่ใช่เพราะแสงภายนอก แต่เพราะความมืดในตัวเธอได้สงบลงแล้ว ไลยายืนอยู่หน้าคฤหาสน์หลังนั้น หลังที่เคยเป็นหลุมศพของความฝัน เป็นกรงขังของชีวิต แต่ตอนนี้มันคือซากอดีตที่เธอไม่ต้องแบกอีกต่อไป ลมเช้าพัดผ่านใบหน้าเธอเบาๆ ครั้งนี้ไม่ใช่ลมเย็นที่เยือกแข็ง แต่เป็นลมที่เต็มไปด้วยกลิ่นหญ้าใหม่แสงแดดอ่อนและชีวิตใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า เธอหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย หน้าต่างทุกบานยังคงปิดเหมือนเดิม แต่เธอรู้ดี ข้างในไม่มีอะไรผูกมัดเธออีกต่อไป เธอเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยแสง แต่ละก้าวของเธอมั่นคงขึ้น หลังตรงขึ้น หัวใจเบาลง ขณะที่เธอเดินลับขอบฟ้า เสียงหนึ่งดังก้องในใจเธอ เสียงที่เธอไม่เคยลืม เสียงของตัวเธอเองที่ยังเป็นเด็ก ขอบคุณที่กลับมาเพื่อฉัน ดวงตาเธอไหววูบเล็กน้อย แต่เธอไม่หันกลับไปอีก เพราะโลกของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นใหม่ ในที่ที่มีแสง และไม่มีใครพรากมันไปจากเธอได้อีกแล้ว